สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะครับ ก็วันนี้จะเป็นการรีวิว ID ที่ 191 นะครับ ยศ 3 ดาวน้ำตาลนะครับ วันนี้เราก็มากัน 3 ดาวในราคาที่ทุกคนจับต้องได้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูสำหรับสถิติกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ชนะ 16,000 นะครับ แพ้ 14,000 BR 53% QS 1.2 Mission 2004 ความแม่น 4% นะครับ Survive 70% Headshot 120,000 นะครับ โดยที่มี EXP อยู่กำลังจะ 27 ล้านนะครับเหลืออีกนิดเดียวจะ 27 ล้าน ของแต่งตัวเหลือ 5 วันนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ ส่วนปืนนะครับกระบอกแรกจะเป็นสไนเงินบวก 10D นะครับ บวก 10M เงินนะครับ AK อ่านว่าอะไรเอ่ย ไม่รู้นะครับ AK ทองนะครับ <laughs> ครับ A วาคารี่ AK74 นะครับ Virtual M42 นะครับ AK 200 ลายม้า โอซาก้า M4 นะครับ AK74 ไซเลนนะครับ Hydro Predator นะครับ ปืนสไนฉีดน้ำถาวรนะครับ Buddy G36C พัง G36C บวก 8D Predator M4A1 นะครับ ปืนยศของ 2 ดาวนะครับ Predator AK ของยศ 1 ดาวนะครับ X Mat AN94 สไนแชมเปี้ยน M4 Champion นะครับสไนหนุมานนะครับ มีคาโม P90 ให้อีก 3 กระบอกนะครับ AK ครบรอบ 7 ปีนะครับ AK74 นะครับ M เงินนะครับสไนเงิน J-Tech M200 นะครับ พกคู่เงินของยศ 3 ดอกนะครับ พกทอง 3 กระบอก ลูกซองชมพู M945C นะครับ มีขวานให้ถึงขวานทองแดงนะครับ มีระเบิดให้ 2 ชุดนะครับ เกมไอเทมก็ถือว่าหมดแล้วละกันนะครับ เหลือแค่ปืนไว1วันนะครับ SP มีอยู่ 8,700 นะครับ ก็ ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ยืนยันตนนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ขายในราคาเพียง 3,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผ่าน Facebook Line ID เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ ด้านล่าง YouTube นะครับ ติดต่อได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ